ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ มาพบกับ Mazda CX-5 นะครับตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาตรวจเช็คระบบแอร์นะครับ แจ้งว่าแอร์เย็นไม่ฉ่ำนะครับเย็นน้อยเราก็ตรวจเช็คแล้วนะครับก็คือ น้ำยาแอร์ในระบบมีน้อยนะครับ เราก็จะทำการตรวจเช็คข้างนอกก่อนนะครับเนี่ยผมก็รื้อแผงออกมาดู ตัวแผงก็ไม่มีคราบน้ำมันนะครับใช่ตามข้อต่อตามต่างๆก็ไม่มีคราบน้ำมัน นะครับอันนี้ก็ เหลือแต่ข้างในอย่างเดียว นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคอยล์เย็นหรือตู้แอร์นะครับข้างในอันนี้ช่างใหญ่ก็กำลังรื้ออยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวคอยล์เย็นด้านในจะรั่วหรือเปล่าเดี๋ยวกำลังถอดอยู่นะครับตอนนี้โอเคครับอันนี้ก็รื้อตัวคอยล์เย็นออกมาแล้วนะครับ สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้ รั่วแน่นอนครับน้ำมันคอมแอร์น้ำยาแอร์นะครับซึมออกมาเต็มเลยนะครับอันนี้ดูสภาพของตัวเก่า นะครับก็เดี๋ยวเราจะเอา ตัวใหม่มาติดตั้งนะครับดูสภาพคันนี้น่าจะไม่เคยทำอะไรเลย ดูขนาดกรองนะครับ อะไรก็ไม่รู้นะครับเต็มไปหมดเลยขี้หนูก็มีนะครับอันนี้ก็กรอง น่าจะไม่เคยเปลี่ยนนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเอาผม นำตัวใหม่มาติดตั้งก็จะเป็นอะไร ที่จะเปลี่ยนให้นะครับเป็นอะไหล่ใหม่นะครับทั้งสองก็มีกรองแอร์แล้วก็ตัวคอยล์เย็นใหม่นะครับตัวนี้ นี่นะครับก็เดี๋ยวให้ช่างติดตั้งเข้าไป ในรถนะครับ ส่วนข้างหน้านี้ เราก็รื้อพวก ตัวนี้มาล้างให้ด้วยนะครับตัวแม่หม้อน้ำ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีนะครับแล้วก็แผงคอยล์ร้อนนะครับนี่ ล้างให้ใหม่เลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวประกอบนะครับแล้วก็ทดสอบความเย็นกันอีกทีนึงอันนี้ก็ ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับงานประกอบ เรียบร้อยดีนะครับน็อตไม่เหลือสักตัวนะครับตัวนี้ ดูความเย็นกันนะครับ โอเค อันนี้แอร์ตัดอยู่นะครับ แรงดันก็โอเคครับความร้อนก็ปกตินะครับเนี่ยเย็นดีนะครับน้ำเกาะ ก็จะได้อยู่ประมาณ6 องศาก็กว่านะครับความเย็นคันนี้ นะ Mazda CX-5 เบนซินนะครับ ก็ถ้าใครลูกค้าท่านใดใช้ รุ่นนี้อยู่นะครับ ก็แอร์ไม่เย็นก็โทรมาปรึกษาได้นะครับ ร้านอยู่ ปากซอยลาดพร้าววังหิน 56 นะครับ ร้านเชิดชัยเซอร์วิสนะครับ ก็เบอร์ติดต่อนะครับ 091-754-7878 นะครับ ช่างเอ นะครับ ก็สอบถามได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ